ซ้อมเหรอผมหมัดฮุกผม
เอายังไงฮุกไหนเอาฮุกแบบไหน
ซ้ายครับ
ฮุกซ้าย
ครับ
ถนัดข้างไหน
ขวา
เฮ้ยเอาใหม่สิถนัดขวา
ครับเพราะว่ามวยคนละการกันครับเพราะว่าเตะซ้ายมามันซ้ายมันไกลกว่า
นั่นแสดงว่าเราเปลี่ยนการได้สองการเลยใช่ไหม
ไม่ครับแบบ
การขวาออกแล้วก็ซ้ายตาม
หมัดซ้ายมันเป็นหมัดฮุกที่ว่าใกล้ใกล้มากกว่า
มันใกล้มากกว่าแล้วจังหวะเขาเข้ามาพอดีเต็มปลายคางหรือว่าหมัดตรงหรือว่า
ครับ ปลายคางเลยครับ
ปลายคางเลยขอโทษนะตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
เรียบร้อยเลยจังหวะที่ลงไปแล้วเนี่ยเรียบร้อยเลยใช่ไหม
ใช่ครับจอดเลย
ไม่คิดว่าเขาจะลุกขึ้นมา
ไม่ดูอาการแล้วตาเขาลอยไม่น่าจะลุกขึ้น
อ๋อไม่น่าลุกถ้าสมมติว่าไม่ได้ไอ้หมัดลูกนั้นก็
ก็น่าจะเหนื่อยครับเขาเพ่งเร็ว
เขาเดินด้วย
ครับ
โอ้โหชนะกี่ครั้งแล้วเนี่ยหลังๆมาเนี่ย
มัน7 ครั้งได้ครับแต่
ฮะ
ไม่ใช่ที่ช่อง7นะครับที่ราชดำเนิน
อ๋อที่อ๋อ เริ่มเดินบ้างช่องเจ็ดบ้าง
ครับต่างประเทศด้วย
ต่างฮะ
ครับ
ไปชกต่างประเทศด้วย
ใช่ครับ
ชกที่ไหนชกกับฝรั่งเหรอ
ที่ฝรั่งเศสใช่ครับชิงแชมป์ WBC ครับ
ได้ไหมวันนั้นเฮ้ย
ได้ครับ
ได้เหรอ
ครับ
แชมป์รุ่นไหนนะ
135
135วันนี้ชกพิกัดเท่าไหร่เนี่ย
127
127
ครับ
ครับผมพูดถึงไฟต์นี้สักนิดหนึ่งการเตรียมพร้อมของฉัตรชัยน้อยเป็นไงบ้าง
โอ้ซ้อมนานมากเลยครับแบบจริงๆจะต่อย21 เดือนที่แล้วครับแต่ว่าเลื่อนมา2 อาทิตย์ครับ
เลื่อนมา 2 อาทิตย์แต่ก็ซ้อมไปเรื่อยๆว่างั้น
ซ้อมต่อ ใช่ครับซ้อมต่อครับ
แล้วได้มีการดูเทปการชกของคู่ชกมาป่ะ
ดูอยู่ครับเขามวยศอกมวยซ้าย
อ่าฮะแสดงว่าหมัดที่น็อกเขาเนี่ยคือดูมาแล้วต้องน็อกแบบเนี้ย
ครับ ใช่ครับเพราะว่าเวลาเขาเตะซ้ายมือเขาชอบตก
ป้องเดียวเลยเล็งไว้แล้วแล้วก็เป็นแบบนั้นอย่างที่คาดเอาไว้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
จังหวะที่มือตก
ต้องขอบคุณบางแขกครับบางแขกเทรนมา
ใคร
โอ้บางแขกเลยเหรอโอ้
ใช่ครับ
บางแขก
โหทีเด็ดเลย
ครับ
ไม่ใช่เสียแขกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่บางแขก
บางแขกนะ
<laughs>
ครับ
เอ๊ะ วันนี้อาชีพเท่าไหร่ลัคกี้บันเทิง
ไม่มีครับไม่ได้เล่นครับขึ้นไปเป็นต่อยศเอิญครับ
เฮ้ย เอ้าไปต่อเท่าไหร่เนี่ย รู้เหรอว่าเป็นต่อเยอะ
ประมาณ รู้
ทางที่มุมบอก
ครับ ใช่ครับแบบก็ให้คุมไว้ก่อนครับแต่ว่ามันก็เดินแล้วก็
เอาเป็นเป้าหมายไหมเป้าหมายหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ย
ผมแบบ
ค่อนข้างที่จะโชว์ความสวย7ไฟต์ติดละ
ครับอยากต่อยเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาสก็อยากไปวันบ้างครับ
มีไหม อยากไปเอ้
ใน
แต่น่าจะไม่ใช่ทางของผมก่อนครับ
าไปวัน เอ้า
ไปช่อง7ไปเรื่อยๆก่อนก็ได้ครับ
อ๋อก็คือ5 ยกไปก่อนนะ
ครับ
ไอ้ตำหมัดหนักอย่างนี้พี่แบนไปได้ไหมเนี่ย
ก็มีโอกาสนะแต่ว่าแล้วแต่น้องแล้วกันน้องชอบแบบไหนนะ
มีโอกาสนะ
ใช่ครับแล้วแต่ถ้าเขาให้โอกาสมาผมก็จะเอาครับ
ก็ความฝันของเราก็อยู่ที่วันด้วยนะแต่ก็ชก5
ใช่ครับ
ยกไปก่อน
เป็นความฝันนักมวยทุกคนเลยครับผมว่าใช่
ใช่ใช่ใช่เรากำปั้นหนักอย่างนี้ก็มีโอกาสเหมือนกัน
ใช่ครับ
เอาอยู่
เดี๋ยวจะซ้อมไปเรื่อยๆครับ
อายุเท่าไหร่หนู
เพิ่ง20ครับ
20 ปีจังหวัดไหนครับ
สงขลา
สงขลาเหรอเอาฝากพี่น้องชาวใต้หน่อยเอา
ครับ
บอกให้เลยหนู
สวัสดีครับผมขอบคุณครับที่รอเชียร์ที่บ้านเชียร์เยอะมากครับขอบคุณมากๆครับ
เหรอเอาบอกเป็นภาษาปั้นถิ่นกำเนิดเราหน่อยดิ
ขอบคุณมากครับที่รอเชียร์ผมครับวันนี้ทำได้เลยครับขอบคุณครับ
โอ้โหวันนี้แถวบ้านเนี่ยคงเฮฮาปาร์ตี้แล้วเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับ